ใน ลักษณะของท่าคุมควงไตรภพ
ไม้แรกนะครับคุมไตรภพนะครับ
นะครับ ลูกไม้บางท่า ที่มาใช้ในการคุมไตรภพเราจะสาธิต วิธีรับ และวิธีรุก ท่าแรกผมจะสาธิตท่ารับก่อน
เริ่มจากท่ารับก่อนนะครับ
จะแสดง สองครั้ง คือเร็วและช้า ขอทำเร็วก่อน ครับ
นี่กันจังหวะเร็วนะครับ
จังหวะควงคุมไตรภพ ถ้า ดาบบน จะปกหัว ปกคอ ปกไหล่
สถานคุมไตรภพนะครับ
คือถ้าเป็นดาบเจ้ารามที่เรียกว่าท่าโบกคว่ำ นะครับถ้าเป็นเชิงอาทมาจะเรียกว่า ย้อนฟองสมุน จะอยู่ในท่านี้เราถดถอยรักษาระยะหลบ ยกกันเผื่อพลาดเผื่อเขาเพิ่มระยะมาพลาดเราก็มีตัวนี้กันอยู่แต่ในจังหวะนี้เราจะรับสลายแรงด้วยการฟันปัดใน นะครับ ไม่ต้าน ไม่ต้านไม่รับแรงปะทะแต่ ใช้การหลบหลีกรักษาระยะฟันปัดในลูกที่อยู่ในมุมนี้อยู่แล้ว เราใช้ลูกไม้ สอนลูกบวก นะครับจากที่ปกหัวปกคอปกไหล่ เราสามารถที่จะเพิ่มแรงเหวี่ยงโดยการ หมุนมาฝั่งตรงข้ามได้ ได้ ได้ทั้งเร็วทั้งแรงแต่อยู่ในฝั่งที่ปกหัวปกคอปกไหล่เราสามารถลดดาบและ สะบัดได้เลยครับซึ่งจะไวกว่า ขอบคุณครับ
อันนี้ ไม้แรกนะครับคุมไตรภพนะครับ
ต่อไปในเชิงกลยุทธ์ใช้ ในลักษณะ ลองเชิง เล่นเราจะเข้า เราจะควง การควง เป็นการ ทำให้เขาไม่ทราบว่าเราจะออกซ้ายหรือขวา แต่เราจะไม่อยู่ในระยะนาน อยู่ในระยะนานไม่ได้ ระยะ คนที่เล่นกีฬาดาบไทยมา จะรู้ดี ระยะและจังหวะสำคัญมาก อยู่ระยะนานไม่ได้ ก่อนเข้าจุดเข้าฮอตดูแล้วสังเกตแล้วว่าคู่ต่อสู้คนนี้มีจุดไหนที่เราจะเล่นกับเขาได้ หรือเขาเป็นจุดอ่อน พอเข้าจุดฮอตเราลุยเลย หนึ่งฟันเพื่อหลอกให้รับพอเขารับ ดาบที่เราควงคลุมไตรภพ พอมันลงล่างปัดตอนฝึกคือปัดตรงกลางถ้าแข่งแสงศูนย์ถ้าแข่งแสงศูนย์แข่งแสงศูนย์แต่เวลาใช้เราจะเฉียงออกไปข้างหน้าหน่อย แม้อยู่ใกล้ มันก็ตัดลง ขอบคุณครับ